คนที่มีผ่านมาแล้ว30ปีจะรู้ว่าต้มยำกุ้งเนี่ยกลัวอย่างเดียวซองขาวจะมาเมื่อไหร่ นะครับกลัวว่าสถาบันการเงินของที่เราทำงานอยู่จะถูกปิดกิจการเมื่อไหร่อสังหาริมทรัพย์ที่เราซื้อไปจะได้โอนไหม จะสร้างเสร็จไหม คุณเคยได้ยินคำว่าหนี้ที่ไม่ก่อให้เกิดรายได้ 80% ของสินเชื่อไหมขอย้ำ 80% ของสินเชื่อคือหนี้เสียนะครับ เฉลี่ยของระบบธนาคารทั้งหมดมีหนี้เสีย 50% นะครับ นั่นหมายถึงว่าธนาคารขนาดใหญ่มีหนี้เสีย 20-30% ของสินเชื่อรวมนะครับวันนี้ 3% เรามีเงินกู้ต่างประเทศมหาศาลเลยครับ ใช้ไม่หมดอะใช้จนเงินบาทอ่อนไปแบบเละเทะ50บาท60บาทต่อดอลลาร์ วันนั้นน่ะมันภาวะสิ้นหวังอย่างสิ้นเชิงแล้วทุกคนก็บอกได้เลยว่าเศรษฐกิจไทยไม่มีทางกลับมาได้เลย ตอนต้มยำกุ้งคุณรู้ไหมว่า BBL ต่ำกว่า20บาทนะ KBank ต่ำกว่า15บาทนะ KKP จะล้มละลายนะจากศูนย์นะครับจากแค่ไม่กี่สตางค์นะครับแล้ววันนี้ดู KKP ต่อให้เป็นคุณก็กี่เท่าแล้วอะธนชาตนี่คือจะลงต่ำกว่าบาทนะครับในวันนั้นน่ะแล้ววันนี้ดูธนชาตราคาเท่าไหร่ยามที่มันเกิดวิกฤตเนี่ยแล้วเวลาคุณเลือกบริษัทขนาดใหญ่ๆไว้ก่อนพอมันผ่านวิกฤตไปซึ่งต้องผ่านเชื่อผมยังไงก็ผ่าน มันไม่ได้มีทางที่แบบวิกฤตแล้วจะไม่ผ่านประเทศไทยไม่ได้วิกฤตแล้ววิกฤตเลย วันนี้ยังสิ้นหวังน้อยกว่าเยอะ อันนี้คือภาพรวมว่าตลาดหุ้นไทยยังมีความหวัง เพียงแต่ว่าเราอย่าหวังเยอะแล้วมันจะหวังได้มากก็ตอนที่ดัชนีหุ้นปรับตัวลดลงมาเราไม่ได้เป็นประเทศที่ล้มละลายและเมื่อใดก็ตามยามที่ทุกคนหมดหวัง
อืม ค่ะ
นะครับ เกิดขึ้นหลายครั้งแล้วในชีวิตผมยามที่คนหมดหวัง ผมอะผ่านต้มยำกุ้งมา น้องรุ่นใหม่ถ้าไม่ผ่านต้มยำกุ้งมาจะไม่รู้หรอกว่าความสิ้นหวัง ในช่วงเวลาต้มยำกุ้งกีตาร์ก็ไม่ได้ผ่านต้มยำกุ้งถูกไหม นะเพราะกีตาร์หน้ายังเด็กอยู่เยอะเลยอะมันต้องระดับ50อย่างพี่อะจะผ่านต้มยำกุ้งมาอย่างเต็มๆนะครับเพราะต้มยำกุ้งนี่คือปี1994ถึง1997นะครับนั่นหมายถึงว่าเขาผ่านมาแล้ว30ปีถูกไหมคนที่มีผ่านมาแล้ว30ปีจะรู้ว่าต้มยำกุ้งเนี่ยกลัวอย่างเดียวซองขาวจะมาเมื่อไหร่
ใช่ค่ะ
นะครับกลัวว่าสถาบันการเงินของที่เราทำงานอยู่จะถูกปิดกิจการเมื่อไหร่
สภาพมันสิ้นหวังกว่าปัจจุบันเยอะเลยใช่ไหมคะ
อสังหาริมทรัพย์ที่เราซื้อไป หวังมาก อสังหาริมทรัพย์ที่เราซื้อไปจะได้โอนไหม จะสร้างเสร็จไหม ออฟฟิศที่เราลงทุนไปจะได้เปิดไหม แล้วปรากฏว่าอสังหาริมทรัพย์ก็ล้มละลายระเนระนาดพร้อมกับธนาคารที่ล้มไป5แห่งกับอีก58ไฟแนนซ์ ที่หายไปในวันนั้น แล้วมีอีกบริษัทเหล็กบริษัทรถยนต์บริษัทอะไรอีกเยอะมากเซมิคอนดักเตอร์เทคโนโลยีโอ้โฮอิเหละเขะขะตอนนั้น เอางี้ดีกว่าคุณเคยได้ยินคำว่าหนี้ที่ไม่ก่อให้เกิดรายได้ 80% ของสินเชื่อไหม ขอย้ำ 80% ของสินเชื่อคือหนี้เสียนะครับนั่นคือธนาคารนครหลวงไทยธนาคารมหานครธนาคารศรีนครนะครับ เฉลี่ยของระบบธนาคารทั้งหมดมีหนี้เสีย 50% นะครับ นั่นหมายถึงว่าธนาคารขนาดใหญ่มีหนี้เสีย 20-30% ของสินเชื่อรวมนะครับวันนี้ 3% วันนั้นเงินกองทุนเรี่ยราดติดดินติดลบฮะนะฮะแล้วก็สถานะเงินสำรองระหว่างประเทศเป็นลบนะฮะในช่วงเวลาต้มยำกุ้งเรามีเงินกู้ต่างประเทศมหาศาลเลยครับ ใช้ไม่หมดอ่ะใช้จนเงินบาทอ่อนไปแบบเละเทะ50 บาท60 บาทต่อดอลลาร์ วันนั้นเนี่ยมันภาวะสิ้นหวังอย่างสิ้นเชิงแล้วทุกคนก็บอกได้เลยว่าเศรษฐกิจไทยไม่มีทางกลับมาได้เลย วันนี้ยังสิ้นหวังน้อยกว่าเยอะยังสิ้นหวังน้อยกว่าเยอะวันนั้นลงไป เอาดีกว่ามันเริ่มต้นจาก 1,789 จุดก็คือพอๆกับ 1,800 วันนี้แหละแต่มันลงไป200นะพี่ มันลงไป 200นะ
วันนี้มันกลับมา 1,350 ได้ มันยังห่างไกลจากจุดที่
แต่อย่าลืมว่าใช่
เคย สิ้นหวังอยู่เยอะ
แต่อย่าลืมนะครับว่าวันนั้นเนี่ยถ้าใครลงทุนหุ้นขนาดใหญ่อีกอันหนึ่งเศรษฐกิจไทยจากนี้ไปหุ้นไทยจากนี้ไปจะคือเป็นช่วงเวลาที่เข้าสู่ภาวะปลาใหญ่กินปลาเล็ก หรือว่าเต่าใหญ่เตียบเต่าเล็กก็ได้ <laughs>
ยังไงคะพี่วี
คือต้องบอกนิดนึงก่อนว่าเศรษฐกิจไทยเราไม่ได้โตแบบ ละเลี่ยละลาดแล้วนะไม่ได้หมายความว่าทุกคนจะมีโอกาสที่แบบอยู่ดีๆมันก็โผล่ขึ้นมาก็เข้าใจเด็กๆนะครับที่บอกว่าไม่เหมือนป๊าป๊าหม่าม้าไม่เหมือนอากงอาม่าที่เขามีโอกาสอันนั้นจริงจริงๆนะครับแต่โอกาสใหม่ๆมันก็เกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลาขึ้นอยู่กับว่าคุณจะคว้ามันหรือไม่คว้า
ค่ะ
แต่แน่นอนครับการได้เศรษฐกิจไทยที่โตต่ำกันนี้แบบนี้เนี่ยการแล้วคุณ จะไปลงทุนหุ้นกลางเล็กคุณต้องมีความเสี่ยงคุณอาจจะไปลงได้บ้างเล็กน้อยแต่หุ้นขนาดใหญ่จะรอดวันที่เราผ่านวิกฤตต้มยำกุ้งมานะครับใครซื้อหุ้นอีเวนต์แม้กระทั่งวันนี้นะครับราคาหุ้นปูนซีเมนต์ไทยลงมาเยอะก็จริงแต่ถ้าเทียบกับตอนต้มยำกุ้งคุณจะรู้เลยว่าคุณได้กำไรอีกมหาศาลเลยนะ แบงก์กรุงเทพ กสิกร ที่วันนี้รู้สึกหมดหวังกับมันมากนะฮะ มึงต่ำกว่า book value ลงมาครึ่งหนึ่งแล้วมึงยังมีหน้าลงอีกอย่างเงี้ยคือ คำถามก็คือว่าลงไม่อายบ้างเหรอถามจริงเหอะคนขายไม่อายเหรอที่คุณจะขายในราคานี้แต่ ตอนต้มยำกุ้งคุณรู้ไหมว่า BBL ต่ำกว่า20 บาทนะ KBank ต่ำกว่า15 บาทนะ KKP จะล้มละลายนะจากศูนย์นะครับจากแค่ไม่กี่สตังค์นะครับแล้ววันนี้ KKP ต่อให้คุณก็กี่เท่าแล้วอะธนชาตินี่คือจะลงต่ำกว่าบาทนะครับในวันนั้นนะแล้ววันนี้คุณดูธนชาติราคาเท่าไหร่ คุณเห็นภาพไหมว่า ยามที่มันเกิดวิกฤตเนี่ยแล้วเวลาคุณเลือกบริษัทขนาดใหญ่ๆไว้ก่อนพอมันผ่านวิกฤตไปซึ่งต้องผ่านเชื่อผมยังไงก็ผ่าน มันไม่ได้มีทางที่แบบวิกฤตแล้วจะไม่ผ่านประเทศไทยไม่ได้วิกฤตแล้ววิกฤตเลย ต้องเข้าใจนิดนึงก่อนเราสถานะทางการเงินที่ดีนะครับเราไม่ได้วิกฤตวิกฤตเลยถึงเวลาโลกฟื้นโลกฟื้นแน่สักวันหนึ่งก็ต้องฟื้นมันก็ผ่านมา200ปีแล้วมันก็ฟื้นตลอด จะล่มสลายจะสงครามโลกครั้งที่1สงครามโลกครั้งที่2จะสงครามเย็นจะสงครามย่อยจะสงครามตัวแทนจะสงครามการค้าจะสงครามเทคโนโลยีสงครามค่าเงินผมได้ยินมาหมดแล้วได้ยินมาจนเบื่อแล้ว ไอ้สงครามพวกนี้มันก็เป็น proxy ของการต่อรองทางด้านอำนาจทางการเมืองของแต่ละประเทศแหละแต่สุดท้ายเศรษฐกิจพอฟื้นตัวปุ๊บเนี่ย โลกมันก็ฟื้นอยู่ดีเศรษฐกิจไทยก็ได้รับอานิสงส์แต่วันนี้เศรษฐกิจโลกมันแย่ประเทศไทยคือประเทศที่ซวยที่สุดอะในภูมิภาค เพราะเราดันไปพึ่งเศรษฐกิจโลกมากจนเกินไปแล้ววันนี้ถามว่าไม่พึ่งเศรษฐกิจโลกแล้วพึ่งใครพึ่งตัวเองอะ มันพึ่งยังไงอะ พึ่งยังไม่นึกไม่ออกอะนี่ภาคครัวเรือน 90% อะนี่ยังมีหน้าไปจองรถกันอีก <laughs> 54,000 กันเห็นรายการ KP Trader ไป Trader KP ไปดูอยู่นะครับจอง 50,000 กว่าคันตายแล้วเราจะเป็นหนี้กันอีกเท่าไหร่วะเนี่ยนะฮะ คือไม่ได้ดีใจนะครับแต่รู้สึกกลัวเหมือนกันว่าเอ๊ะเราจะเป็นหนี้เท่าไหร่เพราะนั้นภาคเอกชนภาคประชาชนเนี่ยมันจะโตได้ยากมากนะครับ อ่ะอันนี้บริษัทขนาดใหญ่พอปลาใหญ่กินปลาเล็กเราก็ stick อยู่บนบริษัทขนาดใหญ่เหมือนกับที่วอร์เรน บัฟเฟตต์ทำ อ่ะก็จะกลับเข้ามาสู่เห็นไหมพอร์ตของวอร์เรน บัฟเฟตต์คุณดูให้ดี เขา10ตัวแรกเนี่ยเขา stick อยู่บนบริษัทใหญ่ทั้งหมดเลยนะ เฉยๆทั้งหมดนะลงมาผมก็ว่าซื้อปีนี้ก็ถามว่าถ้าไม่มี Apple พอร์ตวอร์เรน บัฟเฟตต์ก็ไม่ไปไหนหรอกเพราะรองลงมาคือโคคาโคล่ามันก็ไม่ได้ไปไหนลงด้วยซ้ำปีนี้ สาเหตุที่โคคาโคล่าลง ทำไมวอร์เรน บัฟเฟตต์ไม่ขายมันมีสาเหตุว่ามันมีอะไรอะยาสารชนิดหนึ่งที่ทำให้เราสามารถที่จะอิ่มได้โดยไม่ต้องกินโค้กหรืออะไรเงี้ยรับความหวานได้โดยไม่ต้องผ่านโค้กหรือว่าอะไรสักอย่างหนึ่งเป็นเหมือนกับเป็นสินค้าทดแทนโค้กได้อะ โค้กเป๊ปซี่ก็ลง แต่เขาก็ไม่ได้ขายเพราะเขาไม่ได้คิดว่าไอ้เรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่มันสุดท้ายแล้วมันจะเป็นจริงอะ เขาก็ยังถือ Kraft and Heinz ก็ยังทุกคนยังเชื่อว่ากินซอสมะเขือเทศถึงแม้ว่าจะบริโภคน้อยลงในช่วงวิกฤตก็ตามพูดง่ายๆใส่ซอสน้อยลง หรือว่าเขาก็ยังถือ Bank of America เห็นป่ะเขาก็ยังถือ Mastercard มันก็เป็นธุรกิจเดิมๆที่จริงๆแล้วก็ถามว่าแล้ว แบงค์ทำกำไรว่าไม่ทำกำไรแต่เขาก็ยังเชื่อว่าเอ๊ะแต่ว่าสิ่งที่ Warren Buffett ทำตอนนี้คือ เมื่อหุ้นแพงมีใครดู Buffett Indicator บ้าง Buffett Indicator ตอนนี้อยู่ 174% นั่นคือ ตัวขนาดตลาดหุ้นเนี่ยใหญ่กว่า ขนาดเศรษฐกิจอเมริกาเนี่ยอยู่ 1.7 เท่า ซึ่งโดยเฉลี่ยเนี่ยมันจะอยู่ประมาณ 1 เท่าบวกลบ แสดงว่าวันนี้เนี่ยตลาดหุ้นอเมริกามันอยู่ในจุดที่แพง นั่นคือที่มาว่าทำไมวอร์เรน บัฟเฟตถือเงินสด อยู่ค่อนข้างเยอะ แต่ไม่ขายหุ้นที่มีอยู่นะ แต่ว่าถ้าตลาดหุ้นปีหน้าปรับตัวลงมาเขาจะซื้อเพิ่มทันที
ไม่ซื้อเพิ่ม
แล้วคุณดูตอนที่วอร์เรน บัฟเฟตซื้อหุ้นเขาจะซื้อตอนที่ทุกอย่างมันกำลังจะพัง วันนั้นเนี่ยที่วอร์เรน บัฟเฟตซื้อโกลแมนแซกผมถามจริงๆเถอะ ผมถามจริงๆเถอะว่าใครกล้าซื้อหุ้นโกลแมนแซกในวันที่เกิดวิกฤตซับไพรม์
ฟัง
ใครกล้า มันจะล้มละลายนะเว้ย แต่คนที่เข้าไปซื้อคือวอร์เรน บัฟเฟต แล้วนอกจาก โกลแมนแซกที่เขาเข้าไปซื้อแล้วเขาก็ไปซื้อไอ้ GM ด้วย ซึ่งตอนนั้นซึ่งเขาขายไปแล้วนะ ซึ่งวันนั้นคืออุตสาหกรรมจะล้มละลายเอาอะ วันที่เกิดวิกฤตซับไพรม์อะ ความที่สิ้นหวังที่สุดแต่คนที่มีสติอาจจะอยู่ที่ดีที่สุด วันนี้ถามว่าสิ้นหวังสุดๆหรือยังผมก็เจอ marketing นะเขาก็เริ่มสิ้นหวังแล้วเจอนักลงทุนก็เริ่มสิ้นหวังแล้ว แต่ว่าผมมีความรู้สึกว่ามันยังสิ้นหวังไม่สุดอะ มันต้องถึงจุดที่แบบ
จุดที่สุดมันต้องเป็นยังไงคะ
จุดที่สุดก็คือจุดที่คุณถือไม่ได้แล้วอะ จุดที่คุณไม่ถามผมแล้วว่าจะถือดีไหม จุดที่คุณตัดสินใจว่าต้องขายทิ้งไปแล้วฉันไม่ไหวแล้วกับตลาดหุ้น ซึ่งวันนี้ผมยังเห็น net buy ของนักลงทุนรายย่อยอยู่นะ วันที่ผมมันจะเห็นว่ามันสุดๆจริงๆก็คือผมเห็น net sell ของนักลงทุนรายย่อย <chuckles>
<chuckles> ผมว่าทั้งปีรายย่อยก็ยังเป็น net buy นะคะ คือเรานี่คือนักสู้ของแท้นะ
ใช่ นักสู้ของแท้ครับแล้วเมื่อไหร่เขา net sell เมื่อไหร่เนี่ยเออนั่นแหละแต่ความหวังของตลาดหุ้นผมว่ามันจะเกิดขึ้นในปี 2025 อยากให้ความหวังไว้นิดหนึ่งปีหน้าเราอาจจะต้องเผชิญกับความรุนแรง ของการปรับฐานของตลาดหุ้นอยู่แต่อย่างน้อยข้อดีก็คือตลาดหุ้นไทยลงมา 20% แล้วเขาเรียกว่า bear market ถูกป่ะลงมา 20% แล้ว จากนี้ไปต่อให้ลงมาอีกเนี่ยผมว่า downside ไม่ได้เยอะมากนะครับนั่นหมายถึงว่าถ้าใครซื้อตอน 1,400 จุดตามที่ผมแนะนำว่า1,400 จุดก็เป็นจุดที่เหมาะสมพอประมาณที่จะเข้าไปซื้อไม้แรกได้อย่างน้อยเราก็ได้ต้นทุนที่ไม่แพงถ้าจะลงไปอีกเนี่ยเราก็จะได้ซื้อในต้นทุนที่ถูกกว่า คือต้นทุนได้เปรียบแน่ๆอยู่แล้ว แต่ว่าข้อดีคือปี 2025 เนี่ยถ้ามันเป็นไปตามคาดจริงๆเนี่ยเศรษฐกิจอเมริกาฟื้นเศรษฐกิจจีน ฟื้นนะครับแล้วก็เศรษฐกิจไทยฟื้นตามเศรษฐกิจโลกนักท่องเที่ยวกลับเข้าสู่ช่วงก่อนโควิดก็คือ40ล้านคนได้จริงแล้วก็ปี 2025 จะเป็นปีที่ค่ายรถยนต์รถ EV อะครับจะลงทุนมหาศาลเลยนะ